คณะศรัทธาจากวัดชีไหล ซึ่งเปรียบเสมือนวัดพี่วัดน้องกัน ได้มาบำเพ็ญบุญถวายจตุปัจจัย แด่คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประจำทุกปี โดยพระครูโสติธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้เป็นตัวแทนคณะสงฆ์รับปัจจัย และท่านได้เมตตาพูดคุยธรรมะ พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรม อุทิศบุญกุศลให้กับพระอาจารย์ Hsing Yun ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสและเป็นผู้ก่อตั้งวัดฝอกวงซาน โดยมรณภาพด้วยสิริอายุ 97 ปี โดยวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียต่างซาบซึ้งใจที่คณะศรัทธาจากวัดชีไหลได้มาเยือน ได้พูดคุยถามไถ่กันและกันในครั้งนี้ โดยถือว่าเป็นการสานความสัมพันธ์อันดี พร้อมทั้งได้มีโอกาสพูดคุยถึงแนวทางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ โดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ